รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก Cute cute
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
สนับสนุนโดย ภูลิตคิส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บ ยิ้มปั๊บ สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก น้องๆ คุ้นเคยกับเสียงนกหวีดกันไหมครับ โดยเฉพาะที่ใครไปโรงเรียนแต่เช้า ก็จะเห็นคุณตำรวจจราจร เป่านกหวีดโบกรถ ดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนหน้าโรงเรียนให้เราครับ ซึ่งวันนี้พี่คิวคิวก็มาพร้อมกับหนูน้อยรู้กฎจราจรและ special guest แขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่าน บอกเลยว่าวันนี้สนุกอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นไปรู้จักกับหนูน้อยรู้กฎจราจรทั้ง 4 คนเลยจ้า ปิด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 ข้ามเลยครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรตาพุทธิเอกสกุลชั้นป .3/1 ลงมาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ค่ะ มากับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาราดานิ่มกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟาเดีย อายุ 7 ขวบ เรียนโรงเรียนดารุณากาญจนบุรีเกรด2/4ค่ะ มากับปู่กับย่าและก็แม่และก็น้องค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิชยุเป็นสวัสดิ์ครับ ชื่อเล่นน้องมังกรครับ มากับพ่อครับบ๊ายบายพ่อ
ธรรมะสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภาคีวรณาศักดิ์ชัยศรีชื่อเล่นชื่อน้องฟอนครับผ่องสุวรรณวิทยาสายใหม่ครับ6 ขวบครึ่งครับพ่อแม่ครับ รู้จักค่ะ คือคนที่ช่วยดูว่าใครทำผิดกฎจราจรค่ะ รู้จักค่ะ เป็นตำรวจที่คอยโบกรถบนถนนและก็ดูแลความปลอดภัย รู้จักครับตำรวจจราจรก็คือคอยบอกทางจราจรครับ
รู้จักครับกำหนดรถเป่านกหวีดครับ
แล้วจราจรนี่คืออะไรคะ
การเดินทางด้วยรถค่ะ
หนูเคยข้ามถนนไหมคะ
เคยค่ะ
ต้องดูอะไรก่อนเอ่ยเวลาจะเดินข้ามถนน
ดูรถค่ะ ไฟแดงไฟเขียวค่ะ
รู้จักค่ะ เดินข้าม สะพานลอย แล้วก็เดินข้ามถนนตรงทางม้าลายค่ะ
กฎจราจรก็คือถ้าไม่ทำการกฎของจราจรก็เกิดอุบัติเหตุได้
แล้วทางจราจรที่ว่านี่คืออะไรครับ
ไปซ้ายไปขวาครับ
ไหนซ้ายครับ
ซ้าย
ขวานะครับ ถ้าเจอสัญญาณไฟแดงคือ
หยุดค่ะ
ไฟเหลือง
ระวังค่ะ
ไฟเขียว
ไปค่ะ
ไฟสีฟ้า
ไม่มีค่ะ
รู้จักครับไฟเขียวไปไฟเหลืองเตรียมหยุดไฟแดงหยุด
ข้างๆตัวน้องฟอสเนี่ยน้องฟอสเห็นไหมครับว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรบ้างครับ
ไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวครับ
ถ้าหนูเจอไฟแดงหนูต้องทำยังไงครับ
หยุด
แล้วเจอไฟเขียวล่ะครับ
ผ่านได้ครับ
แล้วถ้าเจอไฟเหลืองล่ะครับ
เตรียมหยุดครับ
ว้าว
รู้จักค่ะ
ทางม้าลายมีไว้ให้คนหรือให้ม้าคะ
คนค่ะ
แล้วหนูเคยข้ามทางม้าลายไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วนอกจากทางม้าลายแล้วเราสามารถข้ามถนนด้วยวิธีอะไรได้อีกคะ
สะพานลอยค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
นิดนึงค่ะเดินเหนื่อย รู้จักค่ะเป็นสีขาวและก็ดำค่ะเอาไว้เดินข้ามถนนค่ะ
ทางม้าลายเอาไว้เดิน
ถ้าเราไม่ใช้ทางม้าลายเราใช้อะไรได้อีกครับ
สะพานลอยครับมีไว้ให้คนเดินแล้วก็รถวิ่งครับ
ทางม้าลายมีไว้ให้คนหรือให้ม้าครับ
ให้คนครับต้องมองรถก่อนครับ
ถ้าเราไม่ใช้ทางม้าลายเราใช้สะพานอะไรได้ครับ
สะพานลอยครับ
หนูเคยเดินขึ้นสะพานลอยไหมครับ
ไม่เคยครับ ไม่ค่อยกลัวมากค่ะเขาเป็นตำรวจแล้วจับโจรนะคะ
ไม่ครับก็เราไม่ใช่โจรอะ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวแล้วหนูจะพูดอะไรกับคุณตำรวจครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ว้าว
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
คุณตำรวจเขาชอบเป่าอะไรลูก
เป่านกหวีด คุณตำรวจค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่พาพวกหนูข้ามถนนทุกวันนะคะ
ว้าว
โอ้โห ได้รู้จักกับน้องๆแต่ละคนไปแล้วน่ารักมากๆเลยครับแต่หนูน้อยรู้กฎจราจรวันนี้จะธรรมดาไม่ได้เพราะพี่คิวๆมาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาบอกกฎจราจรน่ารู้ให้กับเด็กๆได้ทราบครับพร้อมที่จะเจอเขาหรือยังครับน้องๆ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปพบกับดาบตำรวจพีรพัฒน์มีอุดรหรือดาบแม็กกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่คิวคิวสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดาบแม็กวันนี้มาเยี่ยมพวกเราถึงรายการต้องมีอะไรสนุกๆมาฝากน้องๆแน่เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับพี่คิวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับพี่คิวเพราะเป็นเรื่องกฎจราจรน่ารู้สำหรับเด็กๆครับเด็กๆเห็นไหมครับสัญญาณไฟ3สีมีบอกไว้สำหรับรถเมื่อเห็นสัญญาณไฟสีแดงรถสามารถข้ามได้ไหมครับ
ไม่ได้ หยุดหยุด
รถต้องหยุดรอสัญญาณไฟใช่ไหมครับและถ้าสัญญาณไฟเป็นสีเหลืองล่ะครับ
เตรียมหยุด
รถจะต้องชะลอและเตรียมที่จะหยุดแล้วถ้าสัญญาณไฟเป็นสีเขียวล่ะครับ
ไปได้
หมายความว่ารถสามารถไปได้ถูกต้องครับสำคัญมากสำหรับเด็กๆเลยครับคือสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามถนนจะมีรูปคนอยู่ตรงสัญญาณไฟเห็นไหมครับซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันแค่2สีเท่านั้นคือสีแดงกับสีเขียวเมื่อเห็นสัญญาณไฟสีแดงต้องทำไงลูก
หยุด
ต้องหยุดครับข้ามได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วถ้าเป็นสัญญาณไฟสีเขียวล่ะ
ไม่ได้ ข้ามได้ ข้ามได้
ข้ามได้
ข้ามได้
แต่ก่อนที่จะข้ามเมื่อเราเห็นสัญญาณไฟสีเขียวแล้วเราอย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับเราจะต้องมองขวา มองซ้ายมองขวาแล้วก็มองซ้ายเมื่อไม่มีรถแล้ว
ก็ไปได้
จึงข้ามถูกต้องครับจึงข้ามได้ต่อไปป้าย stop ป้ายนี้มีไว้สำหรับเตือนรถที่วิ่งผ่านมาเมื่อเห็นป้าย stop จะต้องหยุดรถทันทีเมื่อดูซ้ายดูขวาและไม่มีรถจึงจะสามารถไปต่อได้ป้ายต่อไปป้ายเตือนสำหรับรถว่าด้านหน้าจะมีสัญญาณไฟต้องใช้ความระมัดระวังมีเสียอะไรบ้าง
แดงเหลืองเขียว
ป้ายต่อไปป้ายเป็นขีดขาวๆวงกลมสีแดงป้ายนี้คือป้ายห้ามเข้าครับหมายความว่าเมื่อรถเห็นป้ายนี้รถจะต้องไปทางอื่นหรือไม่เข้าเส้นทางนั้นเพราะรถอาจจะสวนทางกันไม่ได้ถนนอาจจะเล็กเลยต้องใช้เส้นทางอื่นป้ายต่อไปเป็นป้ายเตือนว่าด้านหน้าเป็นทางม้าลายรถเมื่อเห็นป้ายนี้จะต้องชะลอและใช้ความระมัดระวังมากขึ้นเพราะอาจจะมีเด็กๆกำลังข้ามถนนอยู่นั่นเอง คำถามข้อที่1ครับเมื่อเห็นสัญญาณไฟนี้เป็นสีแดงและคนข้ามเป็นสีเขียวหมายความว่าเราสามารถข้ามถนนได้หรือยังครับ
1 2 3โอ้โห
น้องฟาเดียครับ
ไปได้
ข้ามได้แล้วเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เย้ น้องฟาเดียเก่งมากเลยครับแสดงว่าตอนนี้น้องฟาเดียก็เป็นคนแรกแล้วครับที่จะได้ไปจับลูกบอล2ข้อสุดท้ายเนี่ยพี่คิวคิวขอยากๆเลยได้ไหมครับ
Wow!
ได้เลยครับพี่คิวคิวหากไม่มีทางม้าลายเราจะต้องข้ามถนนทางไหนระหว่าง1ข้ามถนนได้เลยหรือ2ต้องข้ามสะพานลอยครับ
1 2 3โอ้โห
โอ้ น้องมังกรครับ
น้องมังกรครับ
สะพานลอยครับ
ข้ามสะพานลอยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เก่งมากเลยครับและคำถามข้อสุดท้ายพี่คิวคิวขอถามได้ไหมอะ
Wow!
ได้เลยครับ
ถ้าเกิดว่าสัญญาณไฟจราจรเสียเนี่ยน้องๆจะทำยังไงกันดีครับ
จะเรียกช่างซ่อม
โอเค แล้วน้องบุญล่ะครับ
บอกการไฟฟ้าค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่พาข้ามค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยครับ ทั้งช่วยเหลือให้สัญญาณไฟกลับมาใช้งานได้ แล้วก็ให้พ่อแม่พาข้ามเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยครับ
ฉะนั้นคะแนนเท่ากันก็ต้องเป่ายิงฉุบแล้วล่ะครับ ยังยิงยางปากกระเป๋ายิงฉุบและน้องโฟร์ได้จับลูกบอลเป็นคนที่3ครับ เด็กๆขอบคุณพี่ดาบแม็กหน่อยครับ เด็กๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ
เรามาจับลูกบอลกันเริ่มจากคนแรกน้องฟาเดียจับเลยครับ สีอะไรครับ
ม่วง
สีม่วงและคนต่อไปครับ น้องมังกรจับเลยครับ น้องมังกรได้สี
ฟ้าครับ
สีฟ้าครับ และคนที่3ครับ น้องฟอสครับ น้องฟอสได้สี
ชมพูครับ
สีชมพูครับ และคนสุดท้ายครับน้องบุญครับ น้องบุญได้สี
เหลืองค่ะ
สีเหลืองครับ โอเคครับ น้องๆจับลูกบอลครบทั้ง4คนแล้วครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปแกะกล่องของเล่นพร้อมๆกัน ตอนนี้ไปพักสักครู่นะจ๊ะคิวคิว
สวัสดีครับผมน้องมากอครับ เราจะข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวาไว้นะครับ สีแดงคือหยุด สีเขียวคือไป สีเหลืองคือเตรียมอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้เดิน ถ้าไม่ทำตามจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับบ๊ายบายนะครับ
คิวคิวรวมพลคนน่ารัก
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก